ก็วันนี้คุณพี่เขาพามาปล่อยนะครับเป็นพระบนหิ้งของคุณพ่อ
ใช่ค่ะ
ก็คือได้มาแล้วเก็บไว้บนหิ้งเนาะ
ใช่
ผมให้คนมาช่วยดูได้ไหมพระมันเยอะ
ได้ค่ะได้ค่ะไม่มีปัญหา
ผมโทรเรียกคนมาช่วยดูก่อนนะเพราะว่า
ได้ค่ะ
พระมันเยอะฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับอุ้ยอยู่อยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่นี่ไง
อ๋ออยู่ที่นะครับมาดูพระก่อนเร็วเอามามาคุณเม้งมาช่วยช่วยคุณพี่เขาดูพระหน่อยเอาถือไม้หน่อย
หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบืออ่านี่อาจจะยังไม่ได้รับ
ค่ะ
มีวัดระฆังก็มีนี่ปีสามหกที่เล่นหากันขั้นต่ำก็จะเป็นพวกวัดระฆังร้อยปีครับ
อืมอันนี้แท้ไหมอะ
ใช่ครับ พ่อเปิ่นแท้ครับแต่
แต่ปีใหม่เหรอ
ไม่ใหม่ครับอันนี้ปีสี่สองพ่อเปิ่นจะเล่นเป็นรุ่นแรกครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
มึงมานี่หน่อยช่วยกูหน่อย
โอ้โห
มึงช่วยขมึงบอกเขารับเร็วอันนี้อะครับไหม
นี่ไม่ได้เล่นนะครับ
อืมช่วยดูดูหน่อยแล้วกันคนหล่อต้องช่วยสิ
พี่คะ
นี่
องค์นี้ได้ไหมคะพี่รูปหล่อ
เสียงหวานด้วย
เนื้อนี้มันไม่ค่อยเล่นนะครับหลวงปู่หลิว
ช่วยหนูหน่อยนิดนึงก็ได้
ขายหลักร้อยครับสองร้อยอย่างเงี้ยอันนี้เป็นสมเด็จเยือนอินเดียปีสองห้าหนึ่งเก้าเป็นพิมพ์ใหญ่ครับอันนี้อันนี้ถ้าเช่าได้อยู่ประมาณห้าพันครับ
หกพันได้ไหมอ่ะ
นี่ขายอยู่หกพันน่ะ
ตัวจริงหล่อฝันในกล้องหกพันแล้วกัน
แปดพันขาดตัวหนูพาพี่ไปเลี้ยงกาแฟ
กาแฟอะไรตั้งพันหนึ่งครับ
นี่กาแฟต้องกินสองคนมันก็ต้องพันหนึ่งสิ
เออ
แต่ถ้ากาแฟเดี๋ยวเดี๋ยวผมเลี้ยงเองก็ได้
งั้นไปสยามพารากอนเลย
เรื่องเงินไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวคุยไลน์เดี๋ยวไปกินกัน เดี๋ยวกินกาแฟกันในไลน์
เอ้ยเดี๋ยวไปกินกัน
พี่ ไปไปดื่มกาแฟไม่ได้ไปกินกัน
ชอบชอบ
อ่ะโอเคนะครับวันนี้ก็เปิดร้านนะครับมาเช่าพระกันนะฮะเดี๋ยวมาดูว่าจะมี พี่ๆท่านใดนะครับปล่อยพระอะไรกันบ้างนะฮะเดี๋ยวก็ลองดูอ่ะเดี๋ยวลองดูพี่ๆท่านแรกนะครับอ่ะไปไปชมกันสวัสดีครับพี่อันนี้พี่ไปวิ่งงานไหนต่อฮะ
บริษัทอะไรครับ
อ๋อกลับเลยฮะเพิ่งบ่ายสองโมงแล้วทำไมกลับเร็วอะ
มีงานต่อ
วิ่งงานต่อใช่ไหมทำอะไรอยู่ฮะ
เครื่องกรองน้ำ
อ๋อขายเครื่องกรองน้ำ
เป็นติดตั้ง
อ๋อติดตั้งอันนี้เราเราเล่นพระเสริมไปด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้ของที่บ้าน
เอาพระที่บ้านเลยเหรอ
แล้วผมอยู่แถวพระรามสอง
อ๋ออันนี้พี่เขาพามาปล่อยนะมีสององค์นี้นะฮะเป็นเหรียญเสมาปีหนึ่งแปดหลังพัดยศของหลวงปู่โต๊ะนะฮะอันนี้ก็เป็นล็อกเก็ตของหลวงปู่โต๊ะเหมือนกันนี่ด้านหลังเป็นนี้อันนี้เป็นเหรียญพัดยศส่วนอันเนี้ยพระข้างหลังเนี่ยล็อกเก็ตอันเนี้ยเขาไม่มีผง ถ้ามีผงจะแพงอันนี้พี่รู้ใช่ไหมคือรุ่นนี้ถ้ามีผงจะเล่นกันองค์หนึ่งนะเป็นแสนเลยนะแต่ถ้าไม่มีผงปุ๊บถูกเลยถูกทำไมเลี่ยมหนาเงี้ย
เป็นเลี่ยมแบบใหม่ครับเลี่ยมเลเซอร์
เดี๋ยวนี้เขาเลี่ยมกันอย่างนี้แหละฮะ
ใช่ครับ
อืมจริงๆเป็นพระแท้สององค์เลยนะแท้เลยแท้ดูง่ายเลยสองนี้อยากได้กี่พันเนี่ย
อยากได้สักหมื่นห้า
กี่พันนะฮะ
สักหมื่นห้า
กี่พันนะ
สิบห้าพันฮะ
สิบห้าพันโอเคอย่างนี้ได้อยากได้สิบห้าพัน
ใช่ฮะ เอา
โอเคฮะเมื่อกี้ถามไปได้กี่พันมองหน้าเลยกี่พันนะ มีมีประสบการณ์ไหมพระที่บ้าน
ก็นี่ก็ออกจากคอเลยนะครับเนี่ยเพราะว่าจำเป็น
จริงๆบูชาอยู่
ใช่ครับ
เป็นเซตนี้เลย
ครับ
ปกติเป็นงี้
ใช่สร้อยถอดเก็บใส่กระเป๋าแล้ว
จริงไหมเนี่ยโกหกไหมเนี่ย
จริง
อ่ะเดี๋ยวขอดูหน่อย อ๋อขึ้นมาพี่มาเออมา อ๋อปกติเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
โอ้นี่เอาเอาจากคอเลยนะ
ใช่ใช่
เนี่ยถ้าไม่เดือดร้อนวันนี้ไม่ปล่อยแน่นอน เราไม่อยากได้หมื่นห้าด้วย
ใช่
ถ้าต่ำกว่าหมื่นห้าก็ปล่อย
ก็ปล่อย
ใช่ไหมเพราะว่าเดือดร้อน
ใช่ ใช่
หมื่นหนึ่งก็เอาแล้ว
น้อยไปไหมครับ
หมื่นน้อยไปหมื่นหนึ่งก็พอคุยได้ถูกไหมแต่ถ้าหมื่นหมื่นสองนี่คือจบเลย
เก็บกลับบ้านเลยครับ
อืมแล้วบอกว่าถอดจากคอ
จริงๆครับ
หมื่นสองห้าร้อยโอเคเลย
ไม่นี่ก็ทำใจมาแล้วนะครับ
สรุปคือก็ก็ไม่ปล่อยละอ่ะไม่ปล่อยแล้วยังไงเนี่ยที่พี่พี่ปล่อยจริงๆไหมเนี่ย
ไม่ได้ก็ไม่ปล่อยเพราะว่าไม่พอ
ต้องเท่าไหร่ถึงพอ
หมื่นห้า
แต่ลดได้นิดหน่อย
ได้
นิดหน่อยเท่าไหร่ฮะ
ห้าร้อย
อุ้ย หมื่นสามไหม
หมื่นสี่แล้วกันนะ
หมื่นสี่ขาย
ครับ
ชัวร์เลยแต่ถ้าหมื่นสามแปดร้อยก็ยังได้อยู่หน่อย
ชัวร์ หมื่นสี่แล้ว
หมื่นสามห้าร้อยก็ก็ได้อยู่
ขอหมื่นสี่แล้วกันลดขอ
ยืนกระต่ายขาเดียวไว้นะ
ผม
จริงปะเนี่ยโอ้ ยืนกระต่ายขาเดียวเว้ยสรุปคือ
หมื่นสี่ครับ
ผมให้หมื่นห้าแล้วกันพี่ให้พร้อมเลยนะไม่ยืนกระต่ายขาเดียวอะผมยอมพี่จริงๆเอาหมื่นห้าหมื่นห้าให้พี่เอาไปผมขอสร้อยด้วยนะ
ครับ เอาได้ครับ
พูดเล่นเอาขึ้นไปโอ้ยืนกระต่ายขาเดียวเว้ยไม่ยอมไหมนะ อ่ะโอนตังก่อน
เข้าแล้วครับเข้าแล้ว
เรียบร้อยนะ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับครับ
จริงๆมีพี่เขาเอาพระมาปล่อยนะแล้วก็โทรเข้ามาที่ร้านนะครับแล้วน้องก็รับสายแล้วบอกว่าเหมือนพี่เขาอยู่หน้าร้านนะฮะฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
อ่าครับอ่าพี่พี่
อ่าครับผม
พี่ที่เอาพระมาปล่อยไหมฮะ
อ่าใช่ครับผม
เห็นน้องบอกว่าพี่พี่อยู่ที่ไหนนะครับ
ผมอยู่สมุทรสาครนะที่ผมไลน์มาบอกว่าจะเอาเงินไปรักษาตัวแม่เมื่อวันซืนนะครับตอนกลางคืนนะ
อ๋อบอกจะเอาพระมาปล่อยที่ร้านเนอะแล้วตอนนี้พี่อยู่ไหนครับ
อยู่หน้าร้านเนี่ยครับตอนนี้ผมมีแผลอยู่ที่ท้องขึ้นไม่ไหวครับ
รถจอดอยู่ไหนครับพี่
หน้าร้านครับตรงข้ามร้านเนี่ยครับ
อ่าโอเคนะเดี๋ยวผมเอาไปดูให้นะ
ครับ
โอเคครับครับก็เหมือนพี่เขาไปผ่าตัดแผลหน้าท้องมาเขาเลยไม่สะดวกเดินเข้ามาเพราะว่าทางเข้าอ่ะทางขึ้นที่หน้าร้านมันจะสูงนิดนึงเขาเลยบอกว่าเออเดี๋ยวเขา รออยู่ที่ที่รถดีกว่าอ่ะเดี๋ยวลองเดินเดินไปเช่าเขาที่รถแล้วกัน ไป สวัสดีทีนึงครับพี่สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับคุณดิมครับ
โอ้ผมติดไม้นึงครับพี่ทำไมพี่ไม่ขึ้นไปอ่ะ
อ่ะ อ๋อมีแผลที่ท้องขึ้นไม่สะดวกครับ
อ๋อพี่ไปผ่าตัดมา
อ่าไปผ่าตัดมาสิบเก้าปีแล้วครับเป็นแผลเปิดแผลหมอไม่ได้เย็บให้
อ๋อ อ๋อครับ
ครับหมอไม่ได้เย็บแผลแล้วก็ตอนนี้มันเดินเวลาขึ้นเนี่ยมันจะเกร็งหน้าท้อง
อันเนี้ยพี่ส่งรูปมาที่ไลน์ผมจำได้ใช่ไหม
แน่นอนครับครับขอบคุณ
ส่งมาเมื่อวาน
เมื่อซืนตอนกลางคืน
อ่าแล้วบอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวจะเอาพระองค์นี้มาปล่อยบอกเดินทางมาเลยผมจำได้อยู่
อ่าใช่ครับใช่ครับ
อ่าแต่ขอดูพระพี่เขานะ
อ่า อ่าครับครับได้ครับมาครับ
เมื่อ เมื่อกี้บอกเดินทางมาไหนนะ
จากสมุทรสาครครับ
สมุทรสาครนะฮะนี่นะครับเป็นพระแก้วมรกตเนื้อทองคำ
อ่าครับ
รุ่นนี้เป็นรุ่นที่กรมสรรพสามิตเป็นผู้สร้างนะครับสร้างในปีสองห้าสามเก้า
อ่าครับ ครับ
อันนี้จะเป็นทองคำยิงทรายพระแท้นะครับเรียบร้อยดีพี่
อ่าครับผม
แต่เขาเนี้ยอยู่ที่ราคาเลย
อืม
ต้องให้พี่ประเมินราคาก่อนพี่ตีราคาไงฮะ
อ๋อครับ ถ้ายังไงก็จะขอคุณเอ็มสักหกหมื่นเป็นราคาตั้งก่อนนะครับ
โอ้พี่แล้วไม่ขยับให้ผมหน่อยแล้วฮะ
ก็ช่วยช่วยกันนะครับขอเป็นราคาที่ไปกันได้ทั้งสองฝ่ายเพราะว่า
คืออย่างนี้ทองคำเนี่ยน้ำหนักก็จะอยู่ราวๆประมาณบาทหนึ่ง
อ่าครับ
ถ้าบาทหนึ่งก็ตีสักประมาณสักสี่สี่หมื่นหน่อยๆ
อ่าครับ
รวมทองทองสักหมื่นหนึ่งผมว่าเบ็ดเสร็จน่าอยู่มาสักห้าหมื่นกว่าแต่เขาเนี่ยอย่างที่บอกว่าพี่แบบจะเอาเพิ่มไปอีกเนี่ยหกหมื่นเนี่ย
อืม
มันก็จะกลายเป็นเพิ่มต้นทุนผมอีก
อ่าครับผม
ผมก็จะต้องไปขายขยับราคาที่มันสูงไปอีก
อืม
อันนี้มันก็จะเหนื่อยผมอีก
เข้าใจครับเข้าใจอันนี้เข้าใจน้องเอ็ม
ผมจะจะต่อรองพี่หน่อยตอนแรกจะขอสักห้าหมื่นห้าก็ได้
เออ เอออันนี้ผมขอเป็นเคสพิเศษไปแล้วกันนะเพราะว่ามันจะเป็นจะต้องใช้เอาเอาเงินจำนวนนี้ไปรักษาตัวแล้วก็ไปกันดูแลในคนในครอบครัวด้วย
โทษนะเอาเงินไปทำอะไรฮะ
ตอนนี้แม่แม่รักษาตัวอยู่แม่ติดเตียงอยู่แล้วก็ตัวผมก็ต้องให้ยาที่โรงพยาบาลจุฬาอยู่ทุกเดือนเดือนละประมาณ
อ๋อ โทษ
สามพันกว่าบาท
เอาเดือนสามพันกว่าบาท
อ่าให้ยาเป็นยารักษาตับอ่อนที่มันรักษาอยู่เนี่ย
เนี่ยพี่เขาเป็นอย่างนี้ดูดิ
อันนี้เป็นแผลไม่ได้เย็บครับเป็นแผลเปิดอยู่ครับ
เห็นไหม เนี่ย ทั้งหมดเลยเหรอพี่
กว้างสองนิ้วยาวแปดนิ้วครับ
หูผ่าผ่าอะไรอะโทษเนี่ย
นิ้วในถุงน้ำดีกับตับอ่อนอักเสบครับ
หู
รอยยัน
อุ้ยพี่อย่าเปิดเลยอุ้ย พี่พอแล้วพี่
สิบเก้าปีแล้วแผลนี้อยู่กับผมมาสิบเก้าปีแล้ว
ครับ
แล้วแผลตรงนี้หมอคุณหมอบอกว่าจะอยู่กับผมจนวันตาย
จริงเหรอ
จริงครับไม่มันคือว่าแผลมันจะไม่หายแล้วก็ต้องพยุงตัวเองรักษาตัวเองไปตลอด ต้องคอยดูแลตัวเองครับ
โอ้โห โอเคพี่ครับพี่
ก็ต้องให้ยารักษาตับอ่อนมาทุกเดือน
โอเคฮะ
ตอนนี้มันถึงเวลาที่จะต้องใช้นะฮะมันก็ต้องต้องยอมให้ให้คุณพาช่วย
อืม อ่ะเอาเอางี้เอางี้วันนี้ต้องให้คุณพาช่วย
ให้คุณพาช่วย
เอาเอาเป็นว่าผมผมเห็นเห็นแผลพี่แล้วผมโอเคผมเข้าใจแหละว่าพี่ก็จะมีเหตุจำเป็น
ครับ
ที่ที่ต้องไปไปทำตรงนี้
อืม
ก็เอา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 ตามตามพี่แล้วกัน
โอเคงั้นก็ขอขอบคุณคุณเอ็มด้วยนะครับที่ช่วยในการดูแลแล้วก็ให้กิจการของคุณเอ็มเจริญรุ่งเรือง
โอเคครับ ครับครับขอบคุณมากครับ
นะครับก้าวหน้าเจริญต่อไปแล้วก็ให้บุญรักษาทีมงานทุกๆท่านนะครับ
ครับผม
ขอให้กิจการรุ่งเรืองนะครับ
ครับขอขอให้หายไวๆนะพี่นะ
อ่าขอบคุณ
นั้นนั้นผมผมผมช่วยพี่ฮะ
ครับ
โอเคพี่ขอเลขบัญชีฮะเรียบร้อยครับพี่อ่ะเรียบร้อยนะก็จบพี่ก็ไป หกหมื่นบาทนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ อ่าครับผมกับคุณเอ็มครับ
ครับหายไวนะพี่เดินทางปลอดภัยนะครับ
เดี๋ยวถ้า ครับแล้วก็อนาคตเดี๋ยวให้ลูกชายมาใช้บริการอีก
ได้ครับพี่
ฝากฝังลูกชายไปแล้วเพราะลูกชายกับพ่อหลวงพ่อโสธรทองคำอยู่
ได้ครับ ได้ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับครับครับ
ขอจะขอขอไมค์คืนนะครับนี่คืออะไรครับ
เนี่ยครับ
เอ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่คืออะไรครับเนี่ยงงนี่คืออะไรครับ
เอฟ ซี พี ครับ
อ๋อ FC ครับ
ครับ
โอ้นี่อยู่ค่ายไหนครับ
อยู่ราชบุรีครับ
ค่ายอะไรค่ายอะไรฮะ
พานุครับ
ค่ายพานุอ๋อพานุรังสีไง ใช่ไหม
ครับ
โอ้เมื่อก่อนผมทำงานที่นั่นฮะ
เคยมาเหรอครับ
ไม่ไม่เคยฮะขับรถผ่านครับ
ขอบคุณครับ
แหม คุณเม้งอยู่อยู่นี่ไงรู้จักว่าเม้งแสนหนึ่งอยู่ค่ายแสนชัยพีเคอ๋ออันอันนั้นมวยโทษทีคนละค่ายกัน
แสนแสบบุญเจริญฮะ นี่มึงเลยเป๋
พี่เมย์เขาชอบคุยแต่สาวๆ
อุ้ยรู้ด้วย แล้วนี่แล้ววันนี้พี่วีโอครับคอหาผมมีอะไรครับ
เปล่าครับพอดีน้องเขาจะไปไปเอาพาไปให้ดูครับ
แล้วพี่ฮะพี่พี่มีอะไรผมฮะ
ไม่มีครับ
อ่าไม่โอเคพี่แค่นี้สวัสดีครับเออไม่ได้มีอะไรแล้วให้คุยทำไมเนี่ย
เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี
ไม่แล้วแล้วนี่คือน้องทำอะไรฮะ
เอาพระมาปล่อยครับ
อ่ามันก็คุยกับน้องสิไหมคุยงงเลยคุยอ้าวคุยก่อนเร็วเอา
ไม่มีอะไรคุยกับเขาอยากคุยกับพี่ครับ
แล้วจบยัง
จบแล้ว
โอเคเอาจบยัง
จบแล้วครับ
แล้วนี่สุเอาพระมาปล่อยพี่
ใช่ครับ
แต่ว่ามาถึงวิดีโอคอลยื่นมาไอ้เราก็นึกว่าเจ้าของพระคนนี้
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
จะนึกว่าเออเอาพระมาปล่อยคนนี้เจ้าของพระที่ไหนได้ใครไม่รู้
FC ครับ
วันหลังบอกก่อนดีจะได้ตั้งตัวถูก
ได้ครับ
เออ
ดูหลังเค้กดูหลังเค้ก
เฮ้ย นี่มันเด็กหงนี่
ครับแชมป์ปีนี้แชมป์ครับ
โอ้จับมือ อะไร นี่พวกนี้เด็กปืน
ครับ
ปืนพวกนี้กระสุนด้าน
โอ้ชวดแล้วชวดแล้วปีนี้ชวดแล้ว
โปรดิวเซอร์ตัดออกครับโปรดิวเซอร์ก็แมนยู
จริงเหรออุยท้ายตาราง
แมนยูห้าเผา
คุยกันได้เด็กหงนี่เท่าไหร่
ครับ เอาหกพันห้าก็ได้ครับ
หกพันห้าปกติอยู่อยู่ค่ายพานุรังสีใช่ไหม
ใช่ครับ
เมื่อก่อนพี่ไปทำงานบ่อยที่นู่นเนี่ย
ไปทำอะไรครับ
เอ้าทำไมอ่ะก็เมื่อก่อนทำงานแล้วเป็นอะไรอ่ะทำหน้าอย่างเงี้ยไปทำอะไรถามว่ามันถูกไหมสาระมันไม่อยู่ว่าไปทำอะไรสาระมันอยู่ที่ว่าค่ายเนี่ยชื่อพานุรังสีจริงไหม
ใช่ครับใช่
แล้วอยู่หน้าลาดลีจริงไหมเออแค่นั้นเองจบแล้วคือสาระอยู่นี่ไงไม่สาระถามพี่แล้วพี่ไปทำอะไรอ่ะไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับน้องอ่ะ
ใช่ครับ อ๋อ ไม่เกี่ยวครับ
แต่มันอยู่หน้าลาดลีจริงนะ
ใช่ครับใช่
อืมค่ายใหญ่ด้วยปกติอยู่นั้นทำอะไรฮะ
ทำเรื่องเก็บเอกสารนะ
อ๋อ
เอกสารอยู่ข้างหลัง
เคยโดนซ่อมไหม
เคยครับตอนเรียนครับเคยครับ
ซ่อมไงเขาขอซ่อมไง
ก็พ่งหลังครับพ่งหลัง
ยังยังไงยังไงยังไง
มันจะเป็นยกครับถ้ายกลงอย่างนี้แล้วก็พุ่งไปอย่างนี้ ขึ้นมาอย่างนี้แล้วขึ้นอย่างนี้ครับเป็นหนึ่งยกใช่ครับ
อ๋อเอาแค่ทีเดียว ปกติกี่ยกอะ
ปกติก็ห้าสิบร้อยครับ
อ่ะเมื่อกี้คือห้าสิบเหรอ
เมื่อกี้คือหนึ่งยก
อ๋อไม่ถึงห้าสิบใช่ไหมแล้วถ้าห้าสิบเป็นยังไง
ไม่ถึง ทำอย่างนี้ห้าสิบรอบครับ
แล้วถ้าสิบอะถ้าสิบเป็นไง
ก็ทำสิบรอบครับ
เป็นยังไงอะมันไม่เห็นเลยอะ
นี่คือคำถามใช่ไหมว่ามึงดูกู
อันนี้คือสอง
อ๋อเมื่อกี้สองใช่ไหมแล้วต่อไปคือ
ใช่ครับ ก็สาม
อ๋อ
แล้วก็เงียบ
อ๋อสามอะไรฮะ
แล้วก็ต่อสี่ห้าหก
อ่ะสี่สี่อยู่ไหนขอดูสี่หน่อย
สิบใช่ครับ
อ๋อเป็นอย่างนี้โอเคอ่ะนั่งนั่งนั่งพักเหนื่อยกันอ๋อนี่คือโดนซ่อม
ใช่ครับ
อ๋อโดนบ่อยไหม
ตอนเรียนก็โดนบ่อยครับเพราะว่าคนเยอะครับกองร้อยหนึ่งมีประมาณร้อยกว่า
อ๋อบางทีมันผิดกันได้เนอะ
ใช่ครับเพราะว่าคนเยอะครับ
อืม
ถ้าผิดคนหนึ่งก็คือเอาหมดเลย
เพราะว่าเขาเขาจะชอบอยากแต่ทุกคนรักกันเนอะต้องทำเหมือนกันอืมเมื่อกี้ซ่อมไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
จริงๆเพราะถ้าคนรักกันต้องทำเหมือนกันถูกไหมพี่รู้จักกันไหมเนี่ย เฮ้ยรู้จักไหมพี่เทาเทา
ไม่รู้จักรู้จักแต่พี่เอ็มกับพี่เมงครับ
ไม่รู้ ไม่รู้จักใครนะ
พี่เมงครับ
เอาเม้งมานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่ปกติเนี่ยเวลาผิดก็ต้องทำด้วยกันใช่ป่ะเพราะว่าทำให้
ทำด้วยกันนะ เรารักกันนะ
ชอบพี่เม้งไหม
ชอบครับ
เดินเดินไปใกล้เดินไปใกล้
ไม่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 
เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรเวลาทำทำพร้อมกัน
ใช่ครับ
ซ่อมห้าทำไง
ซ่อมห้าก็ก็คือพุ่งหลังห้ายก
นับ
มึงก็หันต้องก็กล้องดิ
ก็ลง
อ่ะย่อย่ออ่ะย่อโอเคแล้วไงต่อฮะ
ลง อย่างเงี้ยครับแล้วก็พุ่งขาไปให้สุด
อ่ะ
ขาด้วย
ให้สุดแล้วก็กลับมา
โอเค
แล้วก็แบบ
แล้วก็ลุกขึ้น
อ่ะหนึ่ง
เป็นหนึ่งยกก็ลงไปสองลงไปเหมือนเดิมครับ
อ่ะสอง
สอง
เดี๋ยวก่อนจะเม้งหลังหัก
มาเนี่ยเป็นสอง
โอเคแล้วไงต่อ
อ่ะ
ห้า
อ่าครบพอดีอ่ะมาโอเคอ๋อ
ค่ะ อืมรักกันนะ
โอเค
รักกันนะ
รู้จักรู้จักพีไหมพีอ่ะพีทาวน์อินทาวอ่ะ
รู้จักครับ
รู้จักใช่ไหมเอาพี่มันไม่ถือกล้องก่อนเมื่อกี้ซ่อมลืมเรียกพีใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปเลยครับเพื่อนกันเพื่อนกัน เพื่อนกันเวลาตายต้องตายพร้อมกันนะอ่าเวลากินกินด้วยกันเวลาลำบากลำบากพร้อมกันเวลาซ่อมก็ต้อง
พร้อมกัน
เอาซ่อม
ห้า
ครบยัง
ครบแล้ว
โอเคได้ละเดี๋ยวกูโดนดราม่า เดี๋ยว แถวเล่นนะคืออย่างนี้ระบบทหารจะเป็นระบบที่ดีทำให้คนเนี่ยเขารักกัน
ได้ครับ ใช่ครับ
เวลาน้องๆที่มาฝึกหรือคนที่มาฝึกเนี่ยถ้าได้มีกิจกรรมร่วมกันเวลาแบบกินก็กินพร้อมกันทำอะไรก็ทำพร้อมกันทุกอย่างมันก็จะเป็นระเบียบ
ใช่ครับ
แล้วก็จะเหมือนกับเหมือนกับทุกคนทำเหมือนกันเนาะมันก็จะกลายเป็นว่าเออแบบรักกันเออช่วยเหลือกันนะก็ถือว่าเป็นระบบของเขานะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวจะมาดูพระให้ให้ทางน้องเขานะวันนี้น้องมาจากราชบุรีเนาะ
ใช่ครับ
ก็อย่างนี้เมื่อกี้บอกว่าเอาอ่าจะเอาหกพันห้าร้อยใช่ไหมก็เมื่อกี้ลงไปหลายรอบเหมือนกัน
ครับ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อให้แล้วกันเอาสักเจ็ดพันแล้วกัน
อ๋อขอบคุณครับ
อ่าโอเคเนาะจะได้ช่วยช่วยช่วยซื้อให้เพราะพี่ไปปล่อยได้ขยับเพิ่มไม่ได้อีกหน่อยนึง โอเคครับก็จบไป เจ็ดพัน บาทอ่าให้กล้องดูพาทินอันนี้เป็นรูปเหมือนใบโพหลังยันตรีนะครับแล้วโอนตังค์ให้
ครับ
เข้าไหม
เข้าครับ
เอานะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ก็ครับ
โอเคครับสวัสดีครับเชิญเชิญเลยครับขอขออนุญาตโอ้นี่พระใครครับเนี่ย
อันนี้พาพ่อค่ะพ่อเขาให้ไว้หีบหนึ่งมันมีคัดออกมีคนคัดออกไปบ้างแล้วอะค่ะ
อืม
เพราะว่าจะไปอยู่ต่างประเทศมันเราไม่เราไม่รู้ว่าจะไปเก็บไว้ที่ไหนไง
ไปอยู่ประเทศไหนครับ
ไปอยู่จอร์เจียค่ะ
อ๋อโหที่ที่นู่นน่าอยู่เนาะ
ไปเปิดไปเปิดเป็นร้านอาหารขายของอะไรแบบ
ร้านอาหารไทยอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ค่ะเป็นแบบเอาของจากจีนมาขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็วันนี้คุณพี่เขาพามาปล่อยนะครับเป็นพระบนหิ้งของคุณพ่อ
ใช่ค่ะ
ก็คือได้มาแล้วเก็บไว้บนหิ้งเนาะ
ใช่ค่ะ
เยอะเลยต้องมานั่งคัดดูอีกทีหนึ่ง
เราไม่รู้ว่าอันไหนแท้อันไหนอะไรบ้างพอเราดูไม่เป็นเรารู้จักแค่ไม่กี่รุ่นเอง
อืม อ๋อครับและนี้ก็คือว่าไปไปอยู่ที่นู่นเลย
ไปอยู่ที่นู่นเลย
แล้วก็พระไม่เอาแล้ว
ก็ไม่รู้จะเก็บไว้ถ้าเก็บไว้มันก็หายไงมันไม่มีที่เก็บไง
โอ้โห ซื้อเหมาเลยแล้วกันหมดนี้อะไรฮะ
<laughs> ดูก่อนไหม
เอาเอาเอาทำอะไรเยอะแยะผู้เล่นครับคือเอาไปก็ไม่รู้ไปทำอะไรเพราะพระมันเยอะก็คือจะดูแค่เฉพาะบางบางรายการที่เราซื้อได้ดีกว่า
อ่ะเราอืม ใช่ เอาโอเคค่ะ
ผมให้คนมาช่วยดูได้ไหมพระมันเยอะ
ได้ค่ะได้ค่ะไม่มีปัญหา
ผมโทรเรียกคนมาช่วยดูก่อนนะเพราะว่า
ได้ค่ะ
พระมันเยอะฮัลโหลครับ
เอ๊ะ
อุ้ยอยู่อยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่นี่ไง
อ๋ออยู่ที่นะครับนะครับดูพระก่อนเร็วเอามามาคุณเม้งมาช่วยช่วยพี่เขาดูพระหน่อยเอาถือไม้
ค่ะ
อันนี้เป็นหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบืออ่าแต่นี่เขาออกปีหลังเนี่ยปีห้าศูนย์
ค่ะ อือหือ
นี่อาจจะยังไม่ได้รับเป็นพระแท้ครับบางทีเขาจะเอาไว้ให้บูชากันแท้เนี่ยพวกนี้พระแท้หมดครับแต่จะเป็นปีหลังมีวัดระฆังก็มีนี่ปีสามหกส่วนมากที่เล่นหากันขั้นต่ำก็จะเป็นพวกวัดระฆังร้อยปีครับ
อ๋อแพ้ใช่ไหมคะ อืม
ใช่ครับพวกนี้เป็นเหรียญราชการนะรุ่นเดียวกันหมดเลยนี่อันนี้อันนี้ไม่ใช่อันนี้กล่องเปล่า
อันนี้ น่าจะมีคนเอาไปแล้วไง
อันนี้พระชุดนี้มีคนมาดูไปแล้วเหรอครับ
ไม่ค่ะมันมีคนที่ว่าเขามาคัดไปเขาดูพาเป็นเขาคัดออกไปบ้างแล้ว
ใครอ่ะ
บอกไม่ได้ค่ะ
อ๋อโอเคโอเค น่านี่มีเจอหลวงปู่โต๊ะด้วยแต่นี้ออกปีสามแปดครับ
อือหือ
หลวงหลวงปู่โต๊ะท่านมรณะแล้วอันนี้เป็นรุ่นเพชรรุ่งโรจน์
อ่าฮะ
อ่าออกปีสาม สามแปดครับผมจริงๆก็เก็บไว้บูชาได้ครับ
ไม่เก็บแล้วเขาไม่เก็บแล้วเขาไปอยู่จอร์เจีย
ใช่ไปอยู่ต่างประเทศไปอยู่ที่นู่นเลยค่ะจอร์เจีย
ไปไปอยู่ ที่ไหนนะฮะ โอ้โหไปยุโรปเลย
ใช่
ครับผมอันนี้ก็หลวงพ่อปานก็จะทำรวมรุ่นไว้เอาไว้แบบเป็นเขาเรียกพระของขวัญครับเอาไว้เนี่ยบรรจุอัฐิตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วโดนคัดไปแล้วงี้เหนื่อยเลยครับ
อืม ไม่เป็นไรเพราะว่าเราอ่ะคือถ้ามันแบบเป็น part ที่แบบว่าไม่มีค่าอะไรแล้วอะไรเงี้ยเราก็กะว่าจะเก็บรวมไว้แล้วเอาฝากบ้านป้าไว้อย่างเงี้ยค่ะแต่เรา
ครับ
อยากจะคัดออกก่อนไงเพราะว่าเราไม่รู้อันไหนดีไม่ดีเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเก็บไว้มันหาย
ภาพแท้หมดเลยนะครับแต่คราวนี้อันนี้พระพระคุณพ่อใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คุณพ่อเขาคือแบบทำบุญแล้วก็เก็บเก็บรวมๆกันไว้ครับ
ใช่ใช่ค่ะส่วนมากพ่อเขาจะชอบเล่นหลวงปู่ทวดแต่ว่าโดนคัดออกไปแล้ว
มีมีปีหลังครับอันนี้ปี
ใช่ปีปีหลังๆ
ปีหลังๆหน่อย
คัดออกไปหมดแล้วอันนี้หลวงพ่อเปิดอันนี้แท้ไหมอะ
พ่อเปิ่นแท้ครับแต่
แต่ปีใหม่เหรอ
ไม่ใหม่ครับอันนี้ปีสี่สองพ่อเปิ่นจะเล่นเป็นรุ่นแรกครับ ใช่ครับ
อ๋อจะเล่นเป็นบางรุ่นค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าพ่อเปิ่นจริงๆท่านเด่นทางด้านเรื่องสักยันต์
สักยันต์ใช่ใช่
ใช่ครับพอพอเหรียญเนี่ยเขาจะเล่นเป็นรุ่นที่รุ่นแรกของท่านรุ่นที่นิยมของท่านจะจะได้รับความนิยมมากกว่าเนี่ยรุ่นเดียวกันหมดเลย
อ่าฮะ พ่อเขาจะเก็บไว้อย่างเงี้ยค่ะเก็บไว้แบบเป็นเซตเซต
ครับ จริงๆพระมัน
บ้านเราอยู่สมุทรสาครไงมันเลยใกล้กับนครปฐม
ใช่ครับจริงๆพระมันก็จะเหมือนคล้ายๆของฝากแบบเราไปไหว้พระแล้วก็ไปทำบุญแล้วก็ได้พระกลับมาแล้วก็มาแบ่งให้ญาติพี่น้องอะไรเงี้ยครับนี้เป็นเหรียญเลื่อน
อ่าอ่าใช่ไปเช่ากลับมาใช่ค่ะ ใช่
แต่นี่ไงขึ้นมาแล้ว นี่ไงขึ้นมา
อืม
มึงมานี่หน่อย
แล้ว
ถูกไหม
มึงมาช่วยกูดูช่วยกูคุยหน่อยช่วยกูหน่อยนั่น
ฮะ
โอ้โห
มึงช่วยขำมึงบอกเขารับเร็ว
นี่อันนี้พระใครนะพี่
พาพ่อค่ะ
พระพ่อพ่อตา
พ่อ มีลูกเขยแล้วค่ะมีลูกเขยแล้ว
ไปเอาที่บ้านเอามีลูกเขยแล้วโอ้ ไปเอาที่บ้าน
มีลูกเขยแล้วค่ะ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 
ไปเอาที่บ้าน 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 จบเลยครับเงียบเลยครับ
จบเลย มีอยู่องค์นึงอ่ะเมื่อกี้
อ่านี่ไงเจอแล้วนี่โอ้โหกล่องเดิมเลยครับหัวอยู่มีรูปมีรูปท่านด้วยอ่าแล้วก็เจอนะพี่อันนี้เป็นสมเด็จเยือนอินเดียปีสองห้าหนึ่งเก้าเป็นพิมพ์ใหญ่ครับนี่นี่ได้เช่าองค์หนึ่งครับ
อ่าฮะ
ที่โดนคัดไปนี่เขาขนไปเยอะไหมครับเขาเอาเอาไปหลายองค์ไหม
เราไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดดูไงเขาน่าจะเปิดก่อนเราเอาเอาออกไปมั่งแล้วล่ะ
โอ้ รุ่นเดียวกัน อันนี้อันนี้ตีราคาไปเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้ราคาเลยค่ะ
อันนี้อันนี้ถ้าเช่าได้อยู่ประมาณห้าพันครับ
หกพันได้ไหมอ่ะ
นี่ขายอยู่หกพันน่ะ
ตัวจริงหลอกฝันในกล้องหกพันละกัน
โอ้
ก็พี่เขาหล่อจริงๆ
เออเห็นไหมเพื่อนหนูยังบอกว่าหล่อเออ
หกพันไปเลย
พี่หล่อไหมน้อง สรุปพี่พี่เขาหล่อไหม
หรอ
หล่อ
หล่อต้องเท่าไหร่
เจ็ดพันได้ไหมคะ
หกพันดีกว่าครับ ขยับเป็น
อ่ะหกพันเลยเว้ย
หกพัน
ก็ห้าพันก็ห้าพัน
ห้าพันเป็นหกพันได้ไงอ่ะอะไรพอ
เลี้ยงข้าวก๋วยเตี๋ยวไง
พอผู้หญิงชมว่าหล่อปุ๊บเพิ่มให้เขาเป็นพันเลยนะเดี๋ยวชมอีกก็เพิ่มอีกพันหนึ่งไหมเนี่ย
อ๋อ
ไม่ไหวแล้วครับ
ไม่ไหวแล้ว
เพิ่มทุกพันเลยพี่
เพิ่มทุกพัน
ยังไงเนี่ย
เพิ่มทุกพันเลย
ปกติดูดูดูคุณเม้งที่ไหนอะ
ใน TikTok ค่ะ
ตอนที่เขาเช่าพระผู้หญิง
ใช่ค่ะเขาชอบออกเฉพาะผู้หญิงมาขายพระ
อย่าจ้องนานเขาเขิน ไม่เดี๋ยวเราไปหลงกลพี่เขานะ คือรอบก่อนเนี่ยพี่เอาพระมาปล่อยไง
อ่าฮะ
พี่เอาแฟนมาด้วยเขาอะเขาจำได้
เขาบอกเขาจำไม่ได้
ปกติขายอยู่ สามพันเก้าร้อย พอเจอน้องผู้หญิงเหลือ สองพันเก้าร้อย
พี่บอกนิดเดียวไง
ฮะ
หนูเขินแล้วนะ
เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้จะรักคนคนนี้
ที่
เอาเหรอ
อืม
ดูมั้ง
ผู้ชายเขาไม่ออกไง
ใช่ไงออกจากผู้หญิงใช่
เนี่ยเขาให้ผมมาเป็นคนดูหลังกล้องเห็นไหม
อ๋อ
เออไม่ให้ผมไปอยู่หน้าเลย
อืมอันนี้อะครับคุณเม้ง
ยังไม่ได้เล่นนะครับ
อืมช่วยดูดูหน่อยแล้วกันคนหล่อต้องช่วยสิหล่อไปในกล้องอีกอะ
พี่หล่อไปเนาะ
ถ้าเป็นอันนี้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 เผื่อเผื่อไว้ไว้แบ่ง
ไปไม่ถูกเลยไปไม่ถูกเลย
FC สักห้าร้อยปล่อยไหมครับ
โอเคค่ะได้ค่ะ
อ้าวเมื่อกี้บอกไม่เล่นแล้วซื้อเฉยเลย
เผื่อเผื่อเผื่อไว้ FC บางท่านเขาอยากได้ราคาไม่สูงแต่มีพุทธคุณไม่ทันก็ต้องเวลาผมไปขายทางร้านไปขายก็บอกว่านี้ไม่ทันนะ
อ่าอ่า อืม
แต่มีผ่านพิธีการปลุกเสกอะไรครับก็ขายหลักร้อยเหมือนกัน
อืมอืม อืมโอเค
ครับผม
พี่คะ
นี่
องค์นี้ได้ไหมคะพี่รูปหล่อ
เสียงหวานด้วย
อืมชมคนรูปหล่อด้วย
โอ้โห เนื้อนี้มันไม่ค่อยเล่นนะครับหลวงปู่หลิวเป็นเป็นเหรียญเลื่อนของท่าน
หนูสาตามพี่มาจาก ติ๊กต็อก นะเนี่ยถ้าไม่ใช่พี่หนูไม่มานะเนี่ย
อ๋อ ใช่
ช่วยหนูหน่อยนิดนึงก็ได้
มัน
เขินได้ไหม
มันขาย
เขิน
มันขายมันขายหลักร้อยครับสองร้อยอย่างเงี้ยสองสามร้อย
พี่เม้งรูปเหรอซื้อพระช่วยหนูหน่อยได้ไหม
ไม่ อืมเขาบอกว่าคนหล่อใจดีใช่ป่ะ
ครับ
อุ้ย
ใช่
อืม
เอาแล้วโดนลุมโดนลุม
พี่เม้งคะพี่ให้ได้เท่าไหร่อะคะ
ขอสามร้อยกันครับ
พี่เม้งคะห้าร้อยได้ไหมคะ หนูสามาตั้งไกลนะเนี่ยเมืองทองเลย
มาจากไหนครับ อืมนิดเดียวเองขึ้นทางด่วนมา
ไม่อู้ทางด่วนมาหาพี่ก็หลายบาทแล้ว
ค่าทางด่วนก็สองร้อยแล้วว่า
อัน โอ้
ใช่
อ๋อ
เฮ้ยคุยตั้งนานจบยังไงคุย
น่าหมูนั่น
อันนี้ไม่รับใช่ไหม
น่าจะได้เท่านี้คุณเอ็ม
ฝาก
คุยกันนานเลยดูเด็กกูจะเก็บไม่สนใจกูด้วย สรุปซื้ออะไรบ้างเนี่ย
กี้น้อง
อันนี้ไม่ได้ใช่ไหมคะ
นี่นี่เขาขอห้าร้อยก็
อะไรอะซื้ออะไรมาเนี่ย
หลิวเล่นไม่ได้ถึงครับ
อันนี้อันนี้พระใหม่เอ้าทำไมเล่นพระเดินที่เล่นพระใหม่ล่ะ
เผื่อแบ่ง FC ครับ
อ๋อแบ่ง FC
อ๋อแบ่ง เอฟ ซี
สรุปได้ได้ไหม
พี่เขาหล่อไงใจดีด้วยเลยซื้อ
ห้าพัน เออ
ปกติผู้หญิงชมเยอะแล้วเรื่องเรื่องนี้เรื่องนี้เขาฟังจน
เฮ้ย
เจ็ดพัน
ชินแล้ว
อืม
สรุปไปคุณเม้ง กับกับผู้หญิงนี่คุยนานนะ
ก็มีมี ครับ
เอ่อมีคอมเมนต์มาเมื่อกี้ไปแอบดูคอมเมนต์บอกผู้หญิงคุยนานเลยผู้ชายมึงคุยแป๊บเดียว
ครับ
โอ้โหต้องไปนั่งรีบไปแก้ให้เลยตลอดเลย
ก็ไม่มีแล้วเนาะก็หมด
ก่อน
มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
แล้วเนาะอ่าอันนี้
นาเท่านี้ที่พอเช่าได้ก็มีอันนี้ห้าร้อยห้าร้อยหนึ่งพันบวกอีกเมื่อกี้เพิ่มให้เป็นจากห้าพันเป็นหกพันก็
ห้าร้อย อ่าเป็นแปดพันใช่ป่ะ
เจ็ดครับ
แปดพันขาดตัวหนูพาพี่ไปเลี้ยงกาแฟ
กาแฟอะไรตั้งพันหนึ่งครับ
ยี่สิบห้า
ไอ้กาแฟต้องกินสองคนมันก็ต้องพันหนึ่งสิ
เออใช่
ขอสององค์นี้ได้ไหมแปดพัน
แปดพันห้า
ไม่เอา ขอตรงนี้แปดพันเนาะ
สององค์นี้แปดพันใช่ไหมคะ
ครับผมอ่ะหาราคาให้แล้ว
โอเคไหมโบแปดพันห้า
ไม่เอาไม่เอา
ค่าทางด่วนห้าร้อย
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาอันนี้อันอันไม่เป็นไรช่วยช่วยซื้อให้แปดพันเนาะ
อ่าอ่าได้ค่ะได้
แล้วก็ที่บอกไว้ก็ไปกินกาแฟนะ
ไม่พอเลี้ยงอะดิค่ากาแฟอะค่าน้ำมันกับค่าเสื้อผ้าก็หมดแล้ว
เอาเพิ่มอีกกาแฟกาแฟเดี๋ยวเดี๋ยวผมเลี้ยงเองก็ได้
งั้นไปสยามพารากอนเลย
โอเคงั้นแลกไลน์เลยไปกิน
อืม
เอ้ย
กาแฟ
อ่ะ
นี่แต่นั่นอีก
ใช่
โอเค
มีเมียอีกสี่คน
ไหม
เนี่ยน้อง
ไม่เป็นไรหนูเป็นคนที่ห้าหนูก็ยอม
โอ้ คนเนี้ยก็ยอมด้วย
คนที่ห้าหนูก็ยอม
ก็อันนี้จบไปที่ แปดพัน บาท
ค่ะ
ครับเรื่องเงินไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวคุยไลน์เดี๋ยวไปกินกัน เดี๋ยวไปกินกาแฟกันในไลน์
เอ้ยเดี๋ยวไปกินกัน
พี่ ไป ไปดื่มกาแฟไม่ได้ไปกิน
ชอบชอบ
ไปดื่มกาแฟไม่ได้ไปกินกันพี่เอาด
กัน
ตอีนยำเละแน่เลยเดี๋ยวขอเลขบัญชีด้วยครับ
ๆ สแกนได้ไหมคะ
ได้ครับเรียบร้อยนะครับ
โอเคค่ะ
พี่เม้งคะ
ครับ
เดี๋ยวไปดูพระที่บ้านหนูไหมพระที่บ้านหนูเยอะมากเลยนะ
อืม
เอาคุยกันสองคนไปดู
ได้ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันที่ไลน์
โอเคค่ะเดี๋ยวพี่ทักมาในไลน์นะคะ
ครับ ครับผม
อ่ะเรียบร้อยนะก็จบไปอีกหนึ่งวันนะครับในการเช่าพระเนอะก็ทั้งวันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับก็ได้ซื้อบ้างไม่ได้ซื้อบ้างก็มีพูดคุยกันไปนะฮะก็ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยกดไลค์กดแชร์นะครับในครั้งหน้าเนี่ยผมได้ได้เช่าพระอะไรบ้างแล้วจะมีใครเอาพระมาปล่อยบ้างนะก็ฝากติดตามด้วยวันนี้เดี๋ยวผมลาไปก่อนนะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม